ข่าวด่วนครับทุกคนเกิดเหตุการณ์ชุลมุนครับเมื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถึงสำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับล่าสุดครับทุกคนหลายคนคงได้เห็นบรรยากาศแล้วนะครับที่เหล่าบรรดายูทูบเบอร์พี่ๆพ่อๆแม่ๆสมาชิกในวงเนี่ยนะครับไปรุมรถตู้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับเรียกได้ว่าวันนี้นะครับเราจะเห็นเหตุการณ์ชุลมุนหลายเหตุการณ์มากๆระหว่างที่น้องเนี่ยปรากฏตัวในสำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนเหล่าบรรดายูทูบเบอร์เนี่ยมารุมหนักมากนะครับหลายคนก็บอกว่านี้ดารามาแล้วซุปตามาแล้วนะครับกล้องนี้โอ้โหทุกคนถือแบบเยอะมากๆแล้ว เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็แบ่งกันไปดูเนาะทุกคนแบ่งว่าจะไปดูช่องไหนดีเรียกได้ว่าวันนี้คือเป็นเหตุการณ์ที่น่ารักแล้วก็ชุลมุนนะอุ้มอิมดูไปก็บางมุมก็ขำไปนะทุกคนเพราะว่าแบบโอ้โหองค์อิงแบบเหมือนซุปตาที่กำลังแบบว่าเดินทางมาเนาะแล้วก็ทุกคนเนี่ยต่างรอคอยมีอยู่ช่วงหนึ่งครับทุกคนที่คุณพ่อการชัยเนี่ยได้มีการแบบว่านี่นี่พูดไปยิ้มไปนะครับคุณพ่อการชัยเนี่ยมีการแบบว่าโกหกเหล่าบรรดายูทูบเบอร์ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมาถึงแล้วนะครับทุกคนปรากฏว่าเหล่าบรรดายูทูบเบอร์ก็คือสปริงตัวขึ้นมาทุกคนเลยอะแล้วก็ถือวิดีโอแบบว่าอัดเตรียมอัดไว้เลยครับทุกคนเนาะเรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์น่ารักมากๆของสมาชิกสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนดูไปแล้วก็ยิ้มไปครับสำหรับวันนี้เนาะสำหรับวันนี้เนี่ยน้องก็มาในชุดแบบสบายๆนะครับอ่ามาในชุดแบบเสื้อของตัวเองนะครับทุกคนแล้วก็วันนี้เราจะเห็นได้ว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยสดชื่นร่าเริงแจ่มใสและวันนี้ก็ควงคู่มาพร้อมกับพี่หมอนอิงด้วยพี่แองจี้ก็มานะครับเรียกได้ว่าวันนี้นะครับ เจอเหล่าบรรดาอ่าพ่อโจนะครับเจอคุณพี่โอเจอทุกคนเลยนะวันนี้แล้ววันนี้มีอุ๋งอิ๋งเนี่ยได้มีการไปชมอ่าไปเยี่ยมชมเนาะจมูกใหม่ของคุณพี่วัดศิวดลด้วยก็ว่าได้ครับทุกคนเรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยอุ๋งอิ๋งหลายคนก็บอกว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยจะทำไหมจมูกอุ๋งอิ๋งก็บอกว่าหนูไม่อยากมีของปลอมมาอยู่บนหน้านี้นะครับก็เรียกได้ว่าเนาะแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยไม่อยากให้น้องเนี่ยนะครับทุกคนทำจมูกนั่นเองครับทุกคนวันนี้แต่ว่าพระเอกวัดศิวดลวันนี้เห็นพระเอกวัดหล่อขึ้นมากเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับทุกคนเรียกได้ว่าน้องนะครับก็คือหลังจากที่หยุดพักนะครับแล้วก็มาเนาะที่สำนักงานเนี่ยอีกอีก รอบที่สองรอบนี้คือเป็นรอบที่สองแล้วนะครับวันนี้ไม่รู้ว่าเขาจะมีกิจกรรมอะไรบ้างอาจจะมีการซ้อมอะไรหรือเปล่านี้เราไม่แน่ใจนะครับทุกคนก็ถือได้ว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยนะครับยังฮอตเหมือนเดิมนะพ่อพ่อพี่พี่แม่แม่ที่อยู่ในวงเนี่ยครับทุกคนก็ถือได้ว่าวันนี้ให้ความสนใจน้องมากแล้วก็รุมถ่ายน้องเยอะมากๆและแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนอันนี้ขออึ้งนิดนึงว่าทุกคนที่ไลฟ์สดอยู่เนี่ยอยากรู้ว่าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เนี่ยมีโทรศัพท์กี่เครื่องคือ ทุกคนที่ถ่ายอุ๋งอิ๋งคือวิวมันขึ้นหมดเลยอะนะครับคือแบบวิวมันขึ้นหมดเลยนั่นก็คือแบบคนดูอะบางคนแบบ สามพัน บางคน สี่พัน ห้าพัน บางคนจะหมื่นก็มีนะครับนะก็ถือได้ว่าแบ่งไปดูแต่ละช่องไปเนาะทุกคนแล้วก็เรียกได้ว่าหลายคนเนี่ยสนใจแล้วก็บรรยากาศคือวันนี้อ่าบรรยากาศฝนตกปรอยๆเนาะที่บ้านแพงนะครับที่บ้านบอสโจเองนะครับทุกคนก็ถือได้ว่าวันนี้ เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักเนาะที่น้องเนี่ยปรากฏตัวแล้วก็ทุกคนจะเห็นได้ว่าคือมันมันเห็นบรรยากาศที่แบบว่าคนไปรุมรอตอนที่อุ๋งอิ๋งก่อนจะลงมาทุกคนแล้วพ่อยุทธเราขำพ่อยุทธพ่อยุทธไปจอดรถดักรอนะครับพ่อยุทธเนี่ยไปจอดรถดักรอกันเลยก็ว่าได้แล้วก็วันนี้พ่อยุทธมีการไลฟ์สดนะครับคุยกับแฟนๆเนาะซึ่งนะครับช่วงนี้เนาะทุกคนจะเห็นได้ว่าอ่าบางทีอุ้มสังเกตเนาะว่าบางทีที่แบบว่า คนที่สมาชิกที่อยู่ในวงเนี่ยนะครับทุกคนเขามีการถ่ายน้องเนี่ยตอนนี้ก็คือยอดวิวก็เริ่มจะขึ้นก็คนดูมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับทุกคนหลายคนก็แบบว่าโอ้โหโฟกัสไปที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยก็ว่าได้นะและวันนี้นะทุกคนเราจะเห็นได้ว่านะครับทางแม่หน่อยพ่อเอกเนาะก็ได้มีการพาน้องเนี่ยแวะเซเว่นด้วยแล้วก็น้องเนี่ยมีการจะซื้อเหมือนเป็นน้ำชาอะไรสักอย่างและแม่หน่อยเหมือนกับห้ามไว้กลัวฟันจะเหลืองนั่นเองครับทุกคนเนาะถือได้ว่าดูแลลูกดีมากแม่หน่อยเป็นคนที่ดูแลลูกดีมากคืออยากให้แม่หน่อยเนาะเป็นผู้จัดการอุ๋งอิ๋งเนี่ยไปตลอดเลยไม่ว่าน้องจะโตหรือว่าจะจะจะเล็กนะครับอยากให้แม่หน่อยดูแลน้องไปเรื่อยๆเนาะและมันไม่ผิดนะครับทุกคนกับการที่แม่เนี่ยจะมาดูแลลูกหรือเป็นผู้จัดการให้แต่ก่อนมีดราม่ามีคนเข้ามาว่าแม่หน่อยว่าเอ๊ะเป็นแม่เนี่ยทำไมต้องมาดูแลน้องตลอดทำไมไม่อยู่บ้านนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอุ้มอิ้มข่าวกระแสเคยทำข่าวนี้ไปแล้วว่าคนที่มาดูแลลูกเนี่ยตอนนี้ลูกเขาอายุสามสิบแม่เขายังเป็นผู้จัดการให้อยู่เลยก็มีสำหรับดาราบางคนนะครับทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นแล้วไม่ใช่เรื่องแปลกเหล่าบรรดา เอฟ ซี ไม่ใช่เหล่าบรรดา เอฟ ซี สิคนที่ชอบมาปั่นป่วนเนี่ยก็คือต้องทำความเข้าใจใหม่แล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับวงการบันเทิงให้มากขึ้นกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะไปว่าแม่หน่อยไม่ได้เลยที่เขาดูแลลูกนะครับแม้ว่าลูกของเขาอายุยังน้อยเนี่ยถูกแล้วที่เขาดูแลลูกนะครับและแม่หน่อยดูแลอุ๋งอิ๋งดีมากๆนะครับทุกคนต้องขอชื่นชมจริงๆนะครับ สำหรับบรรยากาศวันนี้นะครับอุ๋งอิ๋งเนี่ยได้มีการมาทานเนาะเขาเรียกว่าอะไรบักผีผวนนะครับกับเหล่าบรรดาเนาะสมาชิกในวงด้วยซึ่งน้องก็น่ารักมากๆวันนี้ก็คือแบบ กลายเป็นซุปตาประจำวงไปแล้วหลายคนยกให้เป็นแม่ทัพนะสำหรับฤดูกาลหน้าสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะก็ถือได้ว่าน้องเนี่ยน่ารักนะครับแล้วก็มาก็แบบมาเจอพ่อโจเนาะทุกคนวันนี้มาเจอพ่อโจแล้วพ่อโจก็เป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันก็รุมถ่ายกับเขาเหมือนกันนะสำหรับบอสโจเองนะครับทุกคน นะครับนะวันนี้นะครับก็ ต้องบอกได้ว่าเนาะทุกคนเรื่องราวของน้องก็คือช่วงนี้คือเห็นตามหน้าฟีดเยอะมากนั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นข่าวต่างๆนะครับข่าวของน้องก็คือเต็มหน้าฟีดหมดเลยไม่ว่าจะเป็นช่องต่างๆครับที่เอาไปลงเนาะที่พี่เอมมี่เนี่ย อ่าได้พาขนกองทัพนักข่าวเนี่ยมาสัมภาษณ์น้องก็ถือได้ว่าตอนนี้เป็น เป็นที่สนใจของสื่อมากๆเพราะว่าสื่อไหนที่เอาไปลงเนี่ยล่าสุดอีจันเนาะก็ทะลุสองล้านคนดูไปแล้วแล้วก็ตอนนี้อ่า อะไรอีกอะกำลังจะทะยานมาขึ้นเรื่อยๆสำหรับทีวีพู Lady Society อะไรต่างๆครับทุกคนถือได้ว่า หลายคนให้ความสนใจในตัวน้องมากๆนั่นเองครับทุกคนแล้วก็เหตุการณ์นี้เนาะจะบอกได้ว่าวันนี้เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักที่มีข่าวกระแสเอาเรื่องราวนี้มานำเสนอเนาะทุกคนเราไม่ได้เห็นปรากฏการณ์นี้นานแล้วแล้วก็คือปกติเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ว่าแบบน้องอยู่หลังห้านน้องก็จะมีเหล่าบรรดายูทูบเบอร์นี่แหละมารุมแล้วก็เวลาเสร็จงานเนี่ยก็จะไปส่งน้องแต่พอมาเห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วเรานึกถึงนึกถึงช่วงที่น้องเนี่ยกำลังโด่งดังใหม่ๆนะครับและตอนนี้น้องก็ยังมีกระแสอยู่เพราะฉะนั้นแล้วเป็นที่สนใจมากๆนะสำหรับคนในวงนะครับทุกคนเนาะแล้วก็วันนี้ ไม่รู้สิเห็นน้องแบบทักทายพี่ๆ เอฟ ซี ไม่ใช่ทักทายพี่ๆสมาชิกในวงนะครับทักทายพ่อๆแม่ๆแล้วเรารู้สึกว่าอุ๋งอิ๋งอ่าตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้น้องก็ยังเหมือนเดิมเนาะน้องก็ไม่ถือเนื้อถือตัวกับใครซึ่งตอนนี้กระแสของน้องคือเรียกได้ว่าแรงมากๆนะครับแรงมากๆเลยจะบอกว่าจริงๆนะแรงมากๆแล้วก็น้องก็ยังทำตัวปกตินะติดดินเหมือนเดิมนั่นเองครับทุกคนก็สำหรับข่าวนี้นะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยก็ต้องส่งกำลังใจไปให้เหล่าบรรดายูทูบเบอร์ต่างๆด้วยนะเรียกได้ว่าช่วงนี้ใครที่อยู่ใกล้อุ๋งอิ๋งก็คือแบบได้เปรียบนะเออยอดวิวขึ้นนู่นนี่นั่นนะครับเรียกได้ว่าวันนี้คือเห็นแบบโมเมนต์แล้วใครแบบคือทุกคนน่ะอุ้มเห็นคอมเมนต์ เอฟ ซี หลายคนอยู่บอกว่าโอ้โหยูทูบเบอร์ฉันจะดูช่องไหนดีก็มีนะเรียกได้ว่าหลายช่องเนี่ยคือไปรุมหนักมากอ่ะแต่อุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยดูดูทางช่องของคุณเอกอภิวัฒน์นะนะคือมันเด้งขึ้นมาก่อนเราก็เลยดูก่อนนะครับแล้วก็หลายช่องก็คือแบบว่าอืออ่าได้ไปถ่ายกันเราก็เลยดูแค่ช่องเดียวแล้วก็พอคุณเอกอภิวัฒน์จะลงเนี่ย เอฟ ซี ก็คอมเมนต์บอกว่าอย่าเพิ่งลงค่ะอย่าเพิ่งลงค่ะเต็มเลยนะครับทุกคนนะ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเนี่ยเนาะถือได้ว่าเป็นเจ้าแม่โซเชียลแล้วก็ทรงอิทธิพลทางโซเชียลจริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องให้น้องจริงๆในยุคนี้ในยุคโซเชียลในยุค ห้าจี นี้นะครับนะก่อนจะไปคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้ครับทุกคนแล้วก็ฝากทุกคนนะคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้อุ้มอิ้มได้คนละหนึ่งคอมเมนต์ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมนะครับสนับสนุนอุ้มอิ้มหรือให้มาลัยน้ำใจอุ้มอิ้มได้โดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับ